สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ฟุตบอลวาไรตี้นะจ๊ะอยู่กับลุงหยานะ วันนี้เราอยู่กับ 10 อันดับ 10 อันดับนี้น่าสนใจมาก เพราะว่านี่เป็น 10 อันดับของความ พูดไม่ถูก <laughs> แต่นี่คือ 10 อันดับดาวเตะที่อดได้ไปเล่นในฟุตบอลโลกปี 2022 นะจ๊ะ ซึ่งมันจบลงไปแล้วนะ ฟุตบอลโลกปี 2022 คือมันยังมีเขาเรียกอะไรอะ ควันหลงยังมีอยู่ลุงก็เลยตัดสินใจยังเอาในส่วนของฟุตบอลโลก 2022 มาเล่าให้ฟังอยู่เรื่อยๆก่อนนะ ขออภัยนะ แต่ว่าน่าสนใจ มีบางเรื่องที่เราหลุดและเราพลาดไปเหมือนกันในส่วนฟุตบอลโลก 2022 เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราพลาดอะไรไปบ้าง เริ่มต้นกันก่อนเลยนะฟุตบอลโลกปี 2022 นะ นี่คือ 10 นักเตะที่พลาดการได้เล่นฟุตบอลโลก 2022 แน่นอนแหละ มันคนไม่ได้เล่นไม่ได้มีใครเล่นฟุตบอลแบบในฟุตบอลโลกทุกคนอยู่แล้ว สมมติคุณอยู่ในทีมนะคุณอยู่ในประเทศเนี้ยแต่คุณก็ไม่ได้เล่นก็มีสิทธิ์ใช่ไหมมันคือคุณอาจบางคนอาจจะติดทีมชาติแต่ก็เป็นแค่ตัวสำรองของสำรองของสำรองก็อาจจะไม่ได้ติดก็ได้นี่คือ10อันดับและเป็น10อันดับที่ น่าจะได้เตะบอลโลกแต่กลับไม่ได้เข้ามาเตะนี่แหละน่าสนใจตรงนี้ อันดับที่10เลย เดบิว DKR นะ DKR นะใครๆก็รู้จักนะ DKR ของเราก็คือจากสเปนเป็นรายนี้จะคือนายทวารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของทีมชาติสเปนตัวนี้เจ้าตัวก็หลุดทีมชาติแบบ งงคนแฟนบอลทั้งโลกก็คืองงว่าเอ้า คือนางก็เป็นนัก ฟุตนักโกนะเป็นนางเป็นโกที่เก่งที่หายแต่ทำไมกลับไม่สามารถที่จะ เข้าได้ก็งงกันไปใหญ่เลยก็ยังตอบไม่ได้นะจ๊ะแต่เขาบอกว่าเหตุผลน่ะ เหตุผลก็คือ DKR ใช้เท้าเล่นบอลไม่ดีอ้าวกูงงเลย มึงเป็นโกนะแต่บอกว่าใช้เท้าเล่นบอลไม่ดีงงนะ ถ้ากองหน้าใช้เท้าเล่นบอลไม่ดีกูไม่เถียงเลยนะแต่โกบอกเล่นบอลไม่ดีกูใช้เท้าเล่นบอลไม่ดีงง <laughs> งงอ่ะอันดับที่9นะจ๊ะเซอร์คิโอ รามอสนะจ๊ะก็จากสเปนเช่นเดียวกันนะอันนี้รายที่2มาเป็นเพื่อน ทีมเดียวกันและไม่ใช่ทีมเดียวขออภัยก็ชาติเดียวกันนะจ๊ะ เป็นเซนเตอร์แบ็ก จอมแข็งแกร่งเลยแต่รายชื่อของรามอสได้คนยังนึกว่าตัวประสบปัญหาบาดเจ็บ <coughs> ก็เลยไม่ได้เข้ามาแต่อย่างน้อย ด้วยประสบการณ์และเป็นพี่ใหญ่ในทีมชาติมานานก็น่าจะเพียงพอให้เอ็มดิเก้เรียกมาอยู่ด้วยแต่สุดท้ายเจ้าตัวก็ได้นั่งเชียร์อยู่บ้านและครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย ของรามอสแล้วที่เล่นกับฟุตบอลโลกก็เรียกว่าอาจจะมีปัญหาในส่วนการ บาดเจ็บอยู่เนืองๆก็เลยไม่ได้ถูกเรียกตัวมาร่วมศึกฟุตบอลโลกในปี 2022 นะจ๊ะ อันดับที่8จ้าปอป็อกบานะจ๊ะข้ามมาที่ฝรั่งเศสกับคนนี้เลยปอป็อกบานี่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันแล้วรายนี้ก็ไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์เพราะว่าเจ้าตัวไม่ได้ลงเล่นให้กับยูเวนตุสตั้งแต่ย้ายมาอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์ แต่การขาดเข้าไปก็น่าจะทำให้แดนกลางของฝรั่งเศสมีปัญหาได้เช่นเดียวกันเหมือนกับว่าไปโฟกัสกับบางอื่นมากกว่าที่จะเป็นฟุตบอลโลกมากกว่าโอเคเข้าใจได้ อันดับที่ 7 จ้า เอ็มโกโล กองเต้ ฝรั่งเศส คนนี้ฉันไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนนะ ขออภัยด้วย แดนกลางเพื่อนร่วมชาติของปอ ป็อกบาเหมือนกัน ถือว่าเป็นหนึ่งในกลุ่มนักเตะที่ดวงแตกในช่วงท้ายของเกมหลังจากการแข่งในลีกเจ้าตัวประสบปัญหาอาการบาดเจ็บที่ลงแข่งให้กับเชลซีทั้งที่ยังไม่กี่วันก็จะได้เก็บตัวทีมชาติอยู่แล้ว แม้ในตอนแรกทีมแพทย์จะบอกว่ากองเต้ก็พร้อมที่จะลุยบอลโลกแต่สุดท้ายเจ้าตัวก็พลาดโอกาสไปเล่นอย่างน่าเสียดาย ส่วนมากนะหลายๆคนเราจะเห็นว่าเขาก็ไม่ได้มีโอกาสได้เล่นบอลโลกเพราะว่า อาการบาดเจ็บเพราะว่าบอลโลกมันเตะกันต่อเนื่องนะมันเตะกันต่อเนื่องเพราะฉะนั้นอาการบาดเจ็บก็เป็นเรื่องที่สำคัญมันจะต้องถ้าเอาตัวเข้าไปแล้ว22ใน23ตัวนี้แหละ แล้ว มันบาดเจ็บต่อเนื่องอ่ะมันก็แบบว่าไม่มีประโยชน์ที่จะเข้าไปไง อันดับที่6จ้าคาริมเบนเซม่านะจ๊ะฝรั่งเศสดาวยิงรายล่าสุดที่ต้องถอนตัวออกไปโดยเบนมาเซ่มีอาการบาดเจ็บ ตั้งแต่เล่นให้กับเรอัลมาดริดและไม่ได้ลงเล่นให้กับสโมสร อย่างเต็มไม่เต็มหน่วยแต่สุดท้ายก็ยังมีชื่อติดทีมชาติในตอนแรกจนกระทั่งก่อนการแข่งรอบสุดท้ายก็ขออภัยก่อนกระทั่งการแข่งรอบแรกกับออสเตรเลียเบนเซม่าก็ฝืนอาการบาดเจ็บไม่ไหวและประกาศถอนตัวจากทีมไปในที่สุดโอเค บาดเจ็บก็ว่ากันไป สังเกตดีๆบาดเจ็บนะยกเว้นคนแรก เลย <laughs> จริง AKR กูอ๋อมันใช้ขาได้ไม่ดีงงเลยกูใช้ขาได้ไม่ดีคือกูงงเลยอันดับที่5จ้าซาดิโอมาเน่นะจ๊ะมาเน่เลยเซเนกัลนะจ๊ะเป็นเยอรมาเน่เจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บติดตัวมาตั้งแต่เล่นให้กับบาเยิร์นมิวนิก แต่อาริยูอิเซ่นะจ๊ะก็กัดฟันใส่ชื่อมาด้วยแต่สุดท้ายอดีตดาวยิงลิเวอร์พูลก็ไม่สามารถฝืนสังขารตัวเองได้ต้องถอนตัวออกจากทีมในโค้งสุดท้ายแบบน่าเสียดายก็บาดเจ็บคือบาดเจ็บ อะไรบาดเจ็บยอมรับได้ไม่ว่ากันโอเคอันดับที่4มาโก้รอยเยอรมนี จอมทัพของเบลารุสดอร์ทมุนด์เป็นหนึ่งใน นักเตะที่หลายๆคนมองว่ามีชื่อแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะติดทีมชาติด้วยเพราะเจ้าตัวเพียบพร้อมทั้งประสบการณ์และฝีไม้ลายมือในการเดินเกมแล้วก็เป็นหนึ่ง ในไพ่ที่แบบไม่แพ้ใครเลยแต่สุดท้ายรอยก็ต้องอกหัก ทำได้เพียงแค่นั่งเชียร์เพื่อนๆจากที่บ้านแทน เรียกว่า เศร้ากันไปเลยทีเดียวนะจ๊ะ แม่ ไม่เข้าใจว่ากันว่าทำไมบางอย่างมันก็ไม่ได้บอกเหตุผลนะเชื่อเถอะบางอย่างมันเหตุผลมัน ก็มีอะไรสักอย่างที่บอกไม่ได้ อันดับที่3โรเบโต ฟิโมโนนะจ๊ะบราซิลดาวยิงขวัญใจแฟนบอลลิเวอร์พูลอีกหนึ่งคน ที่สร้างผลงานได้ดีในระดับสโมสรและระดับทีมชาติแต่สุดท้ายฟิมิโน่ก็ต้องอกหักผิดหวังครั้งนี้ซึ่งหลายฝ่ายคาดว่าเจ้าตัวน่าจะประกาศหันหลังให้กับทีมชาติในทันที น่าจะทะเลาะกันอันนี้นี่ค่อนข้างชัดเจนว่าท่านน่าจะทะเลาะกัน อันดับที่2ลิสเจนนะจ๊ะอังกฤษแบ็คขวาจอมแกร่งจากเชลซีคือนักเตะที่บรรดาสื่อฟันธง 100% ว่าจะไปเล่นฟุตบอลโลก 2022 อย่างแน่นอนเพราะในตำแหน่งแบ็คขวาตอนนี้ไม่มีใครโดดเด่นเกินเข่าแล้วแต่เหมือนสวรรค์กลั่นแกล้ง เจ้าตัวต้องพักรักษาอาการบาดเจ็บ2เดือนเต็มๆทำให้อดไปแข่งบอลโลกอันนี้เราเข้าใจบาดเจ็บ ผ่านไป เข้าใจได้ อันดับที่1จ้า คนนี้ไม่น่าเชื่อว่าจะไม่ได้แข่งเหรอฟิกาโยโทโมรินะจ๊ะฟิกาโยโทโมริเป็นชาวอังกฤษนะจ๊ะหากจะมองหาเซนเตอร์แบ็กชาวอังกฤษที่สร้างผลงานได้ดีสุดในการนี้คงเป็น ฟิกาโยโมโทรินะจ๊ะต้องมีเสน่ห์อยู่ในลิสต์แน่นอน สร้างผลงานได้สุดแข็งแกร่งกับเอซีมิลานไว้ แล้วก็ได้กับการคาดหวังว่าจะไป ได้วาดลวดลายบนแผ่นผ้าที่ประเทศกาตาร์แต่สุดท้ายเจ้าตัวก็ต้องกินแห้วไปอีกราย แต่สุดท้ายเขาก็ไม่ได้บอกนะ มาย้ำก่อนนะเขาไม่ได้บอกนะว่าทำไมถึงไม่ได้ไปนะ สุดยอดจริง อ่ะ นี่ก็จะเป็นทั้งหมดของ 10 อันดับนักฟุตบอลที่ว่าเป็นดาวนะ เรียกว่าเป็นดาวอยู่นะ อย่าง DKR นี่ไม่ต้องพูดถึงนี่งงอยู่เลยนะทำไมถึงไม่ได้ไปก็งง เอาเถอะ แต่สุดท้าย นอกเหนือจากอาการบาดเจ็บ มันก็จะมีเรื่องของอุปนิสัยด้วยที่ไม่สามารถไปร่วมกันได้กับพวกโค้ชทีมชาติหรืออะไรต่างๆนานานะ ซึ่งเราเข้าใจได้ตรงนี้เข้าใจได้ โอเค วันนี้คงจะต้องขอขอบคุณทุกคนนะจ๊ะที่ติดตามเนี่ยยังไง เจอกันใหม่พรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะเอาเรื่องราวอะไรมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังนะจ๊ะ รับรองว่าเป็นเรื่องราวที่ทั้งสนุกและมีสาระกันแน่นอนพูดเหมือน Point of View ซะแล้ว <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า